อยากผ่อนรถในงบ 6,000 จะเป็นคันไหนคันแรกค่ะคันนี้นะคะ
ต้นที่คันไปได้บ้าง
Mitsubishi Mirage นะคะ เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะ ราคาอยู่ที่แค่ 249,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะผ่อนเริ่มต้น 4,715 บาทเนาะก็นี่นะคะ นี่กุญแจเป็นแบบนี้นะคะ สามารถกดล็อกแล้วก็สพับกระจกได้นะคะเนาะเดินดูโดยรวมๆรอบคันนะคะ นี่คันนี้นะคะ ก็กระทัดรัดดีเขามีล้อแม็กเปลี่ยนมาให้แล้วนะคะเนาะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 23 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ มาดูข้างในนิดนึงนะคะ เปิดให้ดูนะคะ คันนี้นะคะ นี่ค่ะ ไม่มีคว่ำนะคะ อันนี้แค่ฝุ่นเฉยๆ นี่นะคะเนาะ ไม่มีร่องรอยการคว่ำมานะคะเนาะตรงนี้ แล้วก็ข้างในค่ะ หน้าปัดหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะคะ ดูข้างในนิดนึง หน้าปัดหน้าจอเป็นทัชสกรีนนะคะเนาะ แล้วก็เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดานะคะสำหรับใครที่ชอบเกียร์ธรรมดานะผ่อนเบาๆ คันนี้แนะนำเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้น 4,700 บาทนะคะเนาะ นี่รถก็ยังใหม่อยู่นะคะ เลขไมล์ก็น้อยด้วยคันนี้นะคะ ไมล์แท้นะคะ อยู่ที่แค่เพียง 60,000 นะคะ 911 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เลขไมล์60911 นะคะเนาะนี่นะจดทะเบียนเมื่อปี 2560 นะคะเนาะตัวนี้นะคะนี่รถจดทะเบียนเมื่อปี 2560 นะคะ ก็ 5 ปีนะคะ ก็ถือว่าวิ่งปีละหมื่นนิดๆนะคะ วิ่งไม่เยอะนะคะ ใครที่อยากได้รถเกียร์ธรรมดามีแนะนำคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปกันค่ะนะคะ Ford Fiesta EcoBoost ค่ะ คันนี้ 259,000 บาทเท่านั้นนะคะจดทะเบียนเมื่อปี 2016 รถ 2559 เนาะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 4,900 บาทค่ะ ฟรีดาวน์ได้ทุกอาชีพนะคะ เครื่องยนต์แค่ 1,000 ซีซีนะคะ ประหยัดน้ำมันเนาะ แต่ตัวนี้ได้แรงม้าเยอะอยู่ที่ 125 แรงม้านะคะ โดยรวมทั่วไปคันนี้เจ้าของเดิมเนี่ยทำช่วงล่างมาให้แล้วนะคะ ขับดีมากนะคะทำมาให้หมดแล้วนะคะ นี่ด้านในนะคะ ตามสไตล์ฟอร์ดแต่งเป็นสีอ่อนด้วยค่ะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะ จริงๆเขาก็เป็นคันเล็กกระทัดรัดนะ แต่ดูกว้างเพราะว่ามันแต่งเป็นสีอ่อนเนาะตัวนี้นะคะ ข้างในนะตามสไตล์ฟอร์ดอยากได้รถคันแบบเล็กๆนะคะ ขับง่ายๆนะสบายๆตัวนี้เลยแนะนำนะคะนี่ นะคะ push start ด้วยนะคะ นี่ดูสิเห็นปะ ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ ถ้าเกิดว่านั่งนะคะ ก็อยู่ในสัดส่วนที่พอดี ถ้าเป็นวัยรุ่นหรือว่าเพิ่งทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็แนะนำค่ะ คันนี้เป็นตัวเลือกที่ดีเนาะ ผ่อนเริ่มต้น 4,900 บาทค่ะ เดี๋ยวไปดูคันถัดไปค่ะ เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นค่ะ
คันที่
3 นะคะ Honda Civic ค่ะ ตัวนี้เป็นรุ่น 1.8 นะคะ คันนี้จดทะเบียนเมื่อปี 2008 รถ 2551 เนาะ 289 นะคะเนาะ ตอนนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 5,100 บาทนะคะ อันนี้มีตำหนิอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่าเราเก็บรายละเอียดให้แล้วเนาะ มันเป็นรถหลุดจำนำนะคะ ก็ นี่ค่ะ โดยรวมทั่วไปนะคะ เก็บสีมาให้แล้ว เก็บภายในมาให้แล้ว เก็บทั้งคันเลยนะคะ คันนี้เก็บมาให้ลูกค้าพร้อมใช้งานนะคะ ข้างในนะคะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตกแต่งด้วยสีครีมค่ะทำให้รถดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะคะเนาะใช้ได้เป็นรถไซส์กลางนะคะสำหรับครอบครัวหรือว่าสำหรับ เดินทางอะไรอย่างเงี้ยอ่ะใช้ได้อยู่เพราะว่าพื้นที่เก็บสัมภาระค่อนข้างเยอะ แล้วก็ที่นั่งนะคะเนาะเบาะเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะแบบว่ากว้างนะคะเนาะตัวนี้นะคะเนาะตัวนี้นะคะ Honda Civic เนาะข้างในนะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเริ่มต้น 5,000 บาทค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกคันนึงนะคะ เป็น City Car นะคะ รถเพื่อนน้องมินเองอยู่ด้านหน้านะคะ นี่ทางด้านนี้ Toyota Vios นะคะ คันที่ 4 นะคันที่ 4 นะคะตัวนี้ของเพื่อนมินเองนะคะ
นะคะเป็นรถ
Toyota Vios ออกศูนย์ Toyota นครพิงค์มาค่ะ อันนี้เป็นเครื่อง 1,500 cc เป็นตัว E นะคะเนาะก็เจ้าเดียวมือเดียวเจียงใหม่เจ้านะคะ ขออนุญาตเปิดให้ดูก่อนเลขไมล์คันนี้ไมล์ไม่ถึงแสนนะ ไมล์อยู่ที่หลักหมื่นนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ 92,000 กับ 65 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะเนาะนี่ไมล์แท้นะคะ นี่นะเบาะข้างในค่ะเป็นสีดำนะคะ เราทำความสะอาดซักเบาะให้ลูกค้าหมดแล้วนะคะ เจ้าของเดิมรักษาค่อนข้างดีเนาะเพื่อนน้องมินเอารถคันนี้มาแลกรถเบนซ์นะคะ คันนี้เนี่ย โดยรวมทั่วไปนะคะ เหมือนรถใหม่เลยสภาพนะคะ ใช้งานได้ดีเพราะว่าเจ้าของดูแลอย่างดีค่ะ 329,000 บาทจดทะเบียนเมื่อปี 2013 และ 2556 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ 6,500 บาทนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ Toyota Vios นะคะ ส่วนคันสุดท้ายนะคะที่ผ่อนในงบนะคะเนาะนี่เลยนะคะ Mitsubishi Mirage ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวหน้าใหม่หน่อยนะคะ จดทะเบียนเมื่อปี 2563 นะ คันนี้นะคะ รถ 2020 เนาะ รถยังมีwarranty ศูนย์เหลืออยู่ค่ะ ก็ผ่อนเริ่มต้น 6,500 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย Mirage เนี่ย คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ มาอยู่ที่หลักหมื่นนะคะ เปิดให้ดูนิดนึง มาอยู่ที่16,200ไม่ใช่ 16,023 กิโลเมตร มาดูข้างในนิดนึง มาดูใหม่เร็ว นี่นะคะ ไม่นะคะ นี่นะ นี่นะคะ ใหม่นะ16,000นะคะ นะตัวนี้นะคะ ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ตัวนี้ดอกเบี้ยพิเศษก็ทำได้นะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้นที่ 6,500 บาทนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้คันไหนนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมินได้นะ add ไลน์หามินก่อนค่ะ ที่ไลน์ @KHONCM นะคะ หรือโทรหามินที่เบอร์ 0634646041-2 นะคะ เบอร์จะอยู่ด้านล่างไลน์ก็อยู่ด้านล่างเช่นกันค่ะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมคันไหน มีรถเดิมอยากแลกแลกได้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ชนหนักนะคะเนาะก็ขอนิดนึงนะคะ ชนหนักก็รับไม่ได้จริงๆนะคะเนาะก็ add ไลน์หามินก่อนได้เลยค่ะ ปรึกษาเพิ่มเติมก่อน add ไลน์หามินค่ะ